ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินผลการดำเนินงานของสถานศึกษา ตามแผนกลยุทธ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง โรงเรียนบ้านคำโคกสูง ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลคำโคกสูง อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง มีเนื้อที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่ สองงาน สี่สิบเจ็ด ตารางวา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบสาม คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน แบ่งเป็นผู้อำนวยการ หนึ่ง คน ครูประจำการ สิบห้า คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู สอง คน โรงเรียนบ้านคำโคกสูง ดำเนินการบริหารงานด้วยกระบวนการ เค เค เอส Model ดังนี้ K Knowledge รู้จักผู้เรียน หลักสูตร กระบวนการวัดและประเมินผล K Kindness มีคุณธรรม มีความเอื้อเฟื้อ มีน้ำใจ และมีความเมตตากรุณา S Skill ฝึกฝนให้ผู้เรียนมีทักษะทางเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม ซึ่ง เค เค เอส Model ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม นำสู่การพัฒนา โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติ สอง เงื่อนไข สาม หลักการ สี่ มิติ มุ่งสู่ความสำเร็จโดยการจัดการด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ การดำเนินการสถานศึกษาปลอดภัยตามมาตรการ สาม ป ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม มาตรการที่หนึ่ง การป้องกัน สถานศึกษามีการกำหนดพื้นที่การควบคุมความปลอดภัย ป้าย สัญลักษณ์ และอุปกรณ์ควบคุมความปลอดภัย มีแผนงานความปลอดภัย หรือคู่มือความปลอดภัยที่ครอบคลุม สี่ กลุ่มภัย ได้แก่ หนึ่ง ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ สอง ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ สาม ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ์ และ สี่ ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ สถานศึกษาจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่มีความปลอดภัย ต่อนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา เช่น จัดแหล่งเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัย เป็นต้น มีการสำรวจประเมินความเสี่ยงด้านความปลอดภัยอยู่เสมอ จัดทำโครงสร้างการบริหารจัดการความปลอดภัยสถานศึกษา กำหนดบทบาทหน้าที่ ภาระงานของคณะกรรมการ จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานของคณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษา สถานศึกษามีระบบข้อมูลสารสนเทศความปลอดภัย เช่น เก็บรวบรวม วิเคราะห์ข้อมูล จัดระบบหมวดหมู่สารสนเทศ จัดทำรายงานระบบข้อมูลสารสนเทศ และจัดเก็บอย่างเป็นระบบ สถานศึกษามีเครือข่ายความร่วมมือด้านความปลอดภัย เช่น ชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานต่างๆในชุมชน มีช่องทางการติดต่อสื่อสารด้านความปลอดภัย เช่น เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียน เว็บไซต์โรงเรียน และกลุ่มไลน์ประจำห้องเรียน เพื่อติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง สถานศึกษาจัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการคัดกรองนักเรียน มีการป้องกัน แก้ไขปัญหา มีการพัฒนา ส่งเสริมนักเรียน และส่งต่อตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการประเมินนักเรียนรายบุคคลอย่างรอบด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา และความสนใจ ความถนัดของนักเรียน สถานศึกษามีระบบมาตรฐานความปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา สามารถเข้าใช้งานระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center ในการแจ้งเหตุความไม่ปลอดภัยได้ เจ้าหน้าที่แอดมิน เอ็ม โอ อี Safety Center เชิญเจ้าหน้าที่ เอส ซี Operator และเจ้าหน้าที่ เอส ซี Action เข้ามารับหน้าที่หรือบทบาทในระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center ได้ มาตรการที่สอง การปลูกฝัง สถานศึกษามีหลักสูตรความปลอดภัย และแผนเผชิญเหตุเร่งด่วนของความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรม สร้างความรู้ความเข้าใจ พัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ปกครอง มีกิจกรรมเสริมสร้างทักษะ ประสบการณ์ และสมรรถนะด้านความปลอดภัยให้แก่นักเรียน มาตรการที่ สาม การปราบปราม สถานศึกษามีระบบการแก้ปัญหาด้านความปลอดภัยอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น จัดตั้งคณะทำงานเคลื่อนที่เร็ว การซ้อมหนีไฟ โดยได้รับความร่วมมือจากชุมชน และหน่วยงานต่างๆในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม มีระบบการดูแลช่วยเหลือ เยียวยา ฟื้นฟูจิตใจ ผู้ประสบเหตุความไม่ปลอดภัย ครอบคลุม สี่ กลุ่มภัย เช่น การจัดทำกรมธรรม์ประกันภัยให้แก่ นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งการมอบทุนการศึกษาให้แก่ผู้ประสบเหตุ มีมาตรการส่งต่อครอบคลุม สี่ กลุ่มภัย เช่น การประชาสัมพันธ์ทางเพจเฟซบุ๊กโรงเรียน เว็บไซต์โรงเรียน และกลุ่มไลน์ประจำห้องเรียน เพื่อติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง